กะเพราหมูกรอบสูตรเร่งด่วนครับผม นี่ ได้หมูสามชั้นมาแผ่นหนึ่ง สูตรแบบบ่ต้องต้ม บ่ต้องตาก บ่ต้องจิ้มครับผม สิใช้วิธีใช้หม้อทอดไร้น้ำมันครับผม อันดับแรกมาทำการบั้งก่อนครับผม โอ้ มีดก็ได้ <laughs> บั้งเป็นเต๋าเลย มีดก็คมคัก แช่น้ำส้มสายชู พอท่วมหนังก็พอ ปึ๊บ โอ้ หลายเติบเลย จัก 20 นาทีครับผม ครบเวลาแล้ว ซับให้แห้ง ถูเกลือจักหน่อยครับผม ต้องใส่หลายดอก เดี๋ยวมันสิเค็ม หมูสามชั้นใส่หม้อเลย เอาด้านหนังขึ้นก่อน ใช้เวลาจัก 30 นาที ปึ๊บ ด้านเนื้อต่อโลดบัดนี้ เพิ่มเป็น 200 องศาครับผม อีก 20 นาที ปึ๊บ รอบสุดท้ายจัก 30 นาทีเบิ่งดู สิกรอบให้บ่ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม หนังก็เริ่มกรอบได้จักหน่อยแล้วครับผม เดี๋ยวพักจักบึดครับผม จั่งต่ออีกจัก 20 นาทีครับผม ก็น่าสิได้แล้ว เอา รอบสุดท้ายของแท้บัดนี้ ปึ๊บ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวน้ำมันไปผัดกะเพราต่อครับผม ฉ่ำๆ เลยครับผม ปึ๊บ ทดสอบความกรอบเบิ่งดูนี่ กรอบใช้ได้เลยครับผม ผัดจวดคราวเดียวครับผม บัดนี้ ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนเลย น้ำล้างครกนิดหน่อย ปรุงรสตามชอบ พระเอกของงานลงไปเลย ปึ๊บ พร้อมด้วยใบกะเพรา ปิดไฟโลด ราดข้าวลงไปเลย เบิ่งครับผม กะเพราหมูกรอบเน้นๆ เลย มาครับผม วันนี้พร้อมแล้วครับผม กะเพราหมูกรอบสูตรเฮ็ดกินง่ายๆ นั่นแหละครับผม สูตรหม้อทอดไร้น้ำมันครับผม ปึ๊บ คำใหญ่ๆ คำแรกอะ ไป <laughs> แซ่บ สุดยอดครับผม บ่ฟูส่ำทอดครับผม แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ เต็มปากเต็มคำเลยขนาด สะใจอีหลีครับผม เฮ็ดกินเอง จานส่ำนี้ไปสั่งอยู่ร้าน 120 พุ้นล่ะครับ <laughs> ท่านใดมักกินหมูกรอบครับผม ลองไปเฮ็ดวิธีนี้เบิ่งเด้อ มันจั่งได้กินแบบจุกๆ โลดครับผม บ่ต้องต้ม บ่ต้องทอด บ่ต้องจิ้มหนังพร้อมครับผม ใส่แค่หม้อทอดอย่างเดียวครับผม แซ่บอีหลี คำใหญ่ๆ เน้นๆ แต่ละคำ สุดยอด แซ่บ